สวัสดีครับ วันนี้มาดูเทคนิคการเปลี่ยนพอร์ตชาร์จ ที่เป็น มากับแพรแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแพรชาร์จของ Samsung เอส เก้า ครับผม ในขั้นตอนเปลี่ยนเราจะใช้ ตะกั่วเส้นครับ ไล่ขาข้างนอกก่อน คือเราจะใช้ตะกั่ว เส้นใส่เข้าไปก่อน เพื่อจะให้ตะกั่วเดิมมันอ่อนลง แล้วก็ซับออกให้หมดครับ จะพยายามทำให้ลดความเสี่ยงให้น้อยที่สุดครับในการเปลี่ยน เพราะว่าตัวนี้จะค่อนข้างจะเปลี่ยนยากอยู่นิดนึง ซับออกให้หมดครับ ขั้นตอนต่อไปก็ ใช้ตะกั่วเส้น เช่นเดิมครับผม ซับตรงที่พอร์ตชาร์จเลย ใส่ไปเยอะนิดนึงครับ เราจะต้องการความร้อน ใช้ปลายหัวแรงกดลงไปครับ แล้วก็ ใช้มือกดเบาๆครับ ข้างหลังเห็นไหมมันจะอาขึ้นมา กดเบาๆครับ ร้อนอยู่นะครับ ผมแตะนานไม่ได้ เนี่ยมันจะหลุดออกเลย เห็นไหมครับ หลุดออกง่ายๆเลย แล้วก็ซับตะกั่วเดิมออกให้หมดครับ สำหรับมือใหม่นำวิธีนี้ไปใช้ได้นะครับผม เพราะว่าถ้าเราจะเป่าเลยเนี่ย แผลมันอาจจะพองได้ ทีนี้มาจัดการตัวพอร์ตชาร์จของเรา แกะซิงค์เล็กๆข้างหลังมันออกครับ มันจะมีที่ครอบเล็กๆอยู่ ตัวนี้แกะออกง่ายอยู่ แกะออกเพื่ออะไรเดี๋ยวเราดูตามไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ไล่ตะกั่วตามขาครับ มาไล่ตะกั่วที่แพชาร์จด้วยครับ ทีนี้ เพราะว่าตัวนี้มันเป็น Type C สองแถวครับ เราต้องทำขาให้มันก่อน ไม่งั้นมันจะไม่มีตะกั่วติดข้างในข้างนอกเรายังพอแบบ ใช้ปลายหัวแรงที่ว่าไล่ตะกั่วได้แต่ว่าข้างในนี่เราจะไล่ไม่ได้ละ เสร็จแล้วก็เอามาวางได้เลยครับ ใช้แหนบกดลงไปแรงๆนะครับ แน่นๆเลย แล้วก็ ใช้ hot air ครับ ความร้อนอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยหกสิบ ครับ จี้ลงไปให้ให้ชิดๆเลย เพราะว่าถ้าเราใช้ความร้อนสูงๆเนี่ย ถ้าเรายกไปหัว hot air สูงๆเนี่ย มันจะไปโดนความร้อนจะกระจายไปที่อื่น เราจะเอาเฉพาะที่ขาตะกั่วที่เราทำ นะครับ จี้เข้าไปเลย แล้วก็ตรวจเช็คดูสักนิดนึงครับว่ามันโอเคไหม ถ้ามันโอเคแล้วก็ ทำการไล่ขาข้างหลังครับพลิกออกมามันจะเก็บขาสี่ขา ตัวนี้เป็นเป็นการยึดครับผม ยึดให้ขาให้มันแน่น เวลาเราเสียบชาร์จอาจมันอาจจะหลวมอาจจะหลุดได้ เช็คดูอีกรอบหนึ่งครับ เท่านี้ก็เสร็จครับก็ประกอบลองเช็คชาร์จดูเลย การตรวจสอบการเช็คชาร์จไม่ชาร์จเราต้องประกอบให้หมดนะครับเพราะว่าถ้าเราประกอบไม่หมดเนี่ยมันจะไม่ชาร์จนะ เนี่ยครับชาร์จเรียบร้อย เปิดเครื่องชาร์จดูด้วยครับ เห็นไหมครับขึ้น fast charge ละ เป็นการจบงานครับผม